บริการดีครับ ส่งรถถึงบ้านผมเลย ตัวรถก็ได้ตามที่ลงในคลิปอะครับ ทุกอย่างก็ตรงตามสเปคหมดเลย
เข้าหมื่นโล20,000 30,000 40,000 50,000 60,000เนี่ยมันก็มาเข้าตอน70,000คันนี้ประวัติตรงนะเห็นไหมการันตีไมล์แท้ให้นะคันไหนผมมี book service เนี่ยผมเอามาให้ดูได้หมดเลยนะฮะ สวัสดีครับวันนี้พบกับแม็กนามาเต็งรถโปรรถบ้านนะครับรถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับผมวันนี้ครับผมมี MG ZS เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นตัว 1.5 X Plus นะครับเป็นตัว TOP สุดของรุ่นเลยก็ว่าได้นะฮะเป็นปี 2020.2022 นะครับผมไม่หลักหมื่นเหมือนกันนะครับสภาพเหมือนรถป้ายแดงเลยนะฮะแล้วก็เป็นสีดำเดิมโรงงานหลังคาซันรูฟออปชั่นเต็มๆฮะมี i-smart ด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมารับชมรีวิวเจ้า MG ZS คันนี้กันครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างและสภาพโดยรวมเป็นยังไงวันนี้มาชมเลยครับผม MG ZS นะครับผมตัวนี้เป็นปี 20.22 นะครับผม คันนี้นะฮะพอเป็นตัว Minor Change ปุ๊บเนี่ยฮะ เห็นตรงกระจังหน้าไหมครับจะมีกล้องอยู่ด้านหน้านะครับหรือเรียกว่ากล้อง360องศารอบคันนะฮะตรงกระจกข้างก็จะมีกล้องด้วยนะฮะ กระจังหน้าเดิมๆครับเป็นคิ้วโครเมียมทั้งหมดนะครับผมเขาตัดด้วย โลโก้ของเจ้า MG นะฮะด้านล่างเป็นตะแกรงรังผึ้งครับสวยสดงดงามมากๆเลยนะฮะแถมด้วยคิ้วโครเมียมมาด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกในตัวนะครับแล้วก็โคมไฟหน้าครับโคมเดิมโคมสวยนะครับไม่มีการแกะไม่มีการทำโคมมาใหม่นะครับไฟ daytime running light สวยงามมากๆเลยนะฮะ โอเคครับผม สีดำเดิมโรงงานนะครับคันนี้โดยรวมถือว่าสีเดิมสีเต็มนะครับการันตีว่าโครงสร้างเดิมแน่นอนนะฮะ มาดูล้อแม็กกับสเปคยางกันบ้างนะครับคันนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับเป็นยางปี 2020 นะครับผมถือว่าเป็นยางดีเลยฮะคันนี้ล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะแต่ว่าไม่มีขูดมาครับไม่มีบิดฟุตบาทมานะ โช้คกับสปริงนะครับจะเป็นโช้คกับสปริงเดิมจากโรงงานนะครับผมคันนี้ แล้วก็ซุ้มล้อต่างๆฮะ เป็นซุ้มล้อเดิมนะหมุดต่างๆอยู่ครบนะครับผมดิสเบรกก็โอเคครับเป็นของเดิมจากโรงงานไม่ได้มีการตกแต่ง modify เพิ่มเติมนะครับ นี่ฮะ กระจกข้างครับผมจะเป็นกระจกสีดำเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำด้านล่างนะแล้วก็จะมีนี่ครับ เขาเรียกว่ากล้อง360องศารอบคันนะ นี่ ทั้งซ้ายและขวามีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีไฟในตัว หลังคามีหลังคานะครับหลังคาเดิมโรงงานแล้วก็จะมีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับตัวนี้เป็น X Plus นะครับผม มือจับประตูเป็นโครเมียมนะฮะเป็น smart key เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะมาดูด้านในกัน นี่ ภายในนะครับจะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยคิ้วโครเมียมและจะเป็นหนังสีน้ำตาลนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะฮะ การันตีความสวยการันตีความเดิมครับโครงสร้างเป็นยังไงครับมาดูหัวน็อตได้เลยครับหัวน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดมานะครับโครงสร้างเดิมๆ 100% นะครับผม แล้วก็มาดูเม็ดอาร์คกัน เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับไม่มีอุบัติเหตุมาไม่มีพ่นไม่มีเคาะทำใหม่แน่นอนนะครับผม ด้านในนะครับผม เป็นหนังสีน้ำตาลตัดกับหนังสีเทาหรือสีดำนะครับผมสวยงามมากครับรถภายในสีน้ำตาลจะทำให้รถดูใหม่ดูแพงขึ้นเยอะเลยฮะคันนี้ MG นะครับเป็นรถที่ออปชั่นเยอะมากๆนะในบรรดารถ segment เดียวกันนะครับแล้วก็น่าใช้มากๆคันหนึ่งเลยเหมือนกันนะฮะ อ่ะมาดูน็อตประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับผม หัวน็อตเดิมนะข้างบนกับข้างล่างนะครับไม่มีการแกะมาเลยนะครับ โครงสร้างสวยๆเลยคันนี้ มาดู แผงข้างประตูนะครับผม นี่ครับพลาสติกของเดิมอยู่ครบหมดนะชิ้นงานโครเมียมของเขานะครับหนังต่างๆนะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีฮะ มาดูเม็ดอาร์คกัน นะครับเม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเจ้า MG ด้านข้างประตูหลังนะครับจะมีตรงนี้นะครับ เป็นหุ่นยนต์คีบจากโรงงานการผลิตนะครับถ้าตำหนิตรงนี้ยังอยู่นะครับแสดงว่ารถเดิมนะครับผมนี่คือเขาทำไว้เพื่อให้การันตีว่าคันนี้ของเดิมจากโรงงานเขามานะครับผมทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับเบาะด้านในนะครับเบาะหลังเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมากนะผมคิดว่าน่าจะนั่งแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะฝั่งนู้นแทบไม่ยับเลยฮะแล้วก็มาดูความใหม่ของเขานะครับนี่เป็นไงหนังสภาพเต่งตึงฮะ โอเคเลยครับผมแล้วก็หลังคาจะเป็นม่านซันรูฟนะครับผมเราเปิดได้ยาวมากเลยนะฮะ ล้อแม็กกับสเปคยางด้านหลังนะครับผมเป็นยางโยโกฮาม่าปี 2020 เหมือนกันนะครับสเปคยางนะ 21555 R17 นะครับคันนี้ดิสเบรกทั้งหมด4ล้อนะครับสภาพจานเบรกอยู่สภาพดีฮะโช้คก็จะเป็นโช้คเดิมทั้งหมด4ต้นนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนโช้คหรือ modify มานะครับผมล้อแม็กอยู่สภาพดีฮะไม่มีบิดฟุตบาทมาเลย นี่ครับด้านท้ายของเจ้า MG คันนี้นะครับ MGZS เนี่ย ผมชอบไฟหน้ากับไฟท้ายเขามากนะครับเวลาเปิดตอนคืนนะโหส่องสว่างเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปคันนี้แล้วว่าผมมีอยู่คันหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไฟปีกนกเหมือนกันนะครับผมนี่ สวยงามมากนะฮะ เซ็นเซอร์ท้าย3จุดนะครับมีกล้องหลังในตัวนะครับผมนี่เปิดไฟท้ายตรงนี้นะ นี่ครับผมมาดูฮะ โครงสร้างเป็นยังไงนี่ ประตูฝาท้ายนะครับเดิมหมดเลยนะทั้งสองฝั่งสวยงามมากๆนะครับการันตีความเดิมนี่ก็มาดูตะเข็บด้านข้างกัน เป็นไงครับ เดิมไหมฮะ รถสภาพเหมือนป้ายแดงเลยครับคันนี้ ตามสไตล์ MG นะครับไม่ทำยางอะไหล่อยู่แล้วครับผมจะมีเว้นช่องไว้ให้ทำตัวขันยางแล้วก็เป็นตัวปั๊มลมไฟฟ้านะครับผม นี่คือของเดิมเขามีแค่นี้นะฮะ น้องเขาบอกอ้าวทำไม MG ไม่ทำยางอะไหล่ครับอันนี้ก็มาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะฮะคันนี้ โอเคครับสภาพเดิมสภาพสวยครับคันนี้ ที่ปัดน้ำฝนนะไฟเบรกดวงที่3สปอยเลอร์แล้วก็คลิปฉลามก็อยู่ครบหมดนะครับผม สวยงามมากครับ เป็นรถที่ออปชั่นเต็มมากๆนะ MG ZS นี่คือใส่มาใส่ทุกอย่างมาเลยครับไม่กักเลยนะฮะ แล้วก็ ยางหลังฝั่งขวายางฝั่งนี้จะเป็นยางของกู๊ดไลน์นะครับเปลี่ยนยางมา1เส้นนะครับผมยางนี้ยางเป็นปี 2021 นะครับสเปคเดียวกันนะ215 55 R17 ฝั่งนี้จะมีล้อแม็กจะมีเบียดมานิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับผมแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดแล้วก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับสภาพดิสเบรกสภาพจานเบรกอยู่สภาพดีครับผมโช้คและสปริงเดิมนะ อ่ะมาดู ด้านในกัน เม็ดอาร์คนะครับฝั่งคนนั่งด้านขวานะครับ นี่ครับการันตีความเดิมนะฮะ เดิมทุกจุดนะครับทางด้านบนกับด้านข้างนี่เป็นไงครับ ฝั่งซ้ายก็มีฝั่งขวาก็ต้องมีด้วยนะครับนี่ ของเดิมเขาเลย แผงข้างประตูนะครับผมพลาสติกต่างๆนะครับชิ้นงานโครเมียมหนังสีน้ำตาลอยู่ครบอยู่สภาพดีหมดฮะไม่แตกไม่หักนะครับ นี่ครับผม ประตูหลังฝั่งขวานะครับเห็นไหมหัวน็อตเดิมหมดเลยนะครับทางด้านบนกับด้านล่างนะครับเดิมหมดเลย แล้วก็สติกเกอร์ของเขานะครับสติกเกอร์ลมยางแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออันนี้ครับ สติกเกอร์เลขเขาเรียกว่าเลขเพจตัวถังนะครับผมเขาจะระบุเนี่ยเลขตัวถังตรงนี้ไว้อยู่นะฮะเนี่ยจาก SAIC Motor นี่คือของจากโรงงานการผลิตของเขานะครับผม นี่ครับเม็ดอาร์ครับผมประตูฝั่งคนขับนะครับโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะฮะคันนี้ใครที่บอกว่ากังวลเรื่องโครงสร้างนะครับรถทุกคันของทางร้านโปรรถบ้านนะครับเอาการันตีโครงสร้างเดิม 100% นะครับรับประกันหมดเลยนะครับประตูฝั่งคนขับมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปลดล็อกประตูล็อกประตูนะครับนี่แล้วก็ กระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะครับที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดานะครับผมสภาพต่างๆอยู่สภาพดีฮะ แล้วก็ MGZS ตัวนี้เป็น X Plus เนาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าของคนขับนะครับผมแล้วก็เป็นกุญแจ push start แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลง detail ด้านในต่อนะครับแต่ว่าก่อนอื่นไปชม เครื่องยนต์ของเจ้า MGZS คันนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างเชิญไหมครับ นะครับเปิดฝากระโปรงมาให้ดูครับ ดูสภาพโดยรวมก่อนครับผม ห้องเครื่องสวยๆครับความสะอาดนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ นี่ครับสติกเกอร์ของเขาสติกเกอร์น้ำยาแอร์ต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดฮะแล้วก็ หัวน็อตฝากระโปรง เดิมหมดไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับนี่เดิมๆแล้วก็ด้านในนี่ ตัวนี้ก็เดิมนะเห็นไหม เราแก้มเป็นไงครับแก้มเดิมไหมนี่ครับดู เนื้อเดียวกันสีเดียวกันครับแก้มเดิมแล้วก็ตัวนี้ไฟหน้าไม่เคยถอดนะครับเห็นไหม marking QC ยังอยู่ครบนะครับ ทั้งสองฝั่งการันตีเหมือนเดิมนะครับนี่ หัวน็อต ซอกด้านในเดิมหมดเดิมหมดนะฮะแก้มเดิมไฟหน้าเดิมไม่มีการถอดมาก็สติ๊กเกอร์มอกอยู่นี่นะฮะแล้วก็เห็นไหมหัวน็อตสองตัวนี้ เดิมหมดเลยนะฮะนี่ การันตีโครงสร้างเดิม100%ครับรถคันนี้ว่าไม่รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ โอเคครับมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับผมคันนี้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานไม่ได้มีการตกแต่ง modify ใดๆนะครับผม สภาพสวยงามมากนี่สภาพแบตเตอรี่ครับผมเป็นแบตเตอรี่เดิมจากโรงงานเขาครับ SAIC นี่คือของจากป้ายแดงเขานะครับผมแต่ลูกใหญ่นะกระปุกน้ำยาหม้อน้ำนะครับผมเป็น coolant นะครับผมเห็นไหมว่า อยู่สภาพดีนะครับผมอันนี้ น้ำมันเครื่องเป็นยังไงบ้างหมดไหมนะครับนี่ดู นะฮะ เห็นถึงความใสความลื่นไหมฮะ นี่ใช้ได้อีกนานครับผมคันนี้ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะแน่นอนนะฮะ โอเคเลยครับห้องเครื่องสวยๆงามๆนะ พวกตาม marking QC เดิมโรงงานเห็นไหมครับ ไม่มีแกะไม่มีขันมาเลยครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับรถประวัติศูนย์ตรงนะฮะคันนี้ลูกค้าเก่าเข้าศูนย์ตรงตลอดทุกระยะนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในกันต่อนะครับว่า MGZS คันนี้ออปชั่นอะไรเยอะมากน้อยขนาดไหนไปชมไหมครับ คันนี้เป็นกุญแจ push start แล้วนะครับผม smart key เหมือนกันนะ คันนี้นะครับเลขไมล์ 76,800 นะครับผม เรารับประกันไมล์แท้นะครับคันนี้เข้าศูนย์ตรงทุกระยะนะครับมี book service มีคู่มือให้เรียบร้อยนะนี่ให้ดู เนี่ยครับ อันนี้เป็น book service เขานะครับนี่คู่มือนะอยู่นี่นะมีครบหมดเลย เข้าหมื่นโล 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000เนี่ยมันก็มาเข้าตอน 70,000 เมื่อเดือน12 ปีที่แล้วเองนะครับผม นี่ เข้าต่อไปคือ 78,000 นะครับผม ตอนเดือน6นะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับ คันนี้ประวัติตรงนะเห็นไหมการันตีไมล์แท้ให้นะคันไหนผมมี book service เนี่ยผมเอามาให้ดูได้หมดเลยนะฮะ การันตีว่ารถผมเดิมแน่นอนนะฮะ โอเค สภาพต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ก็ คอนโซลจะเป็นหนังทั้งหมดนะครับผมเห็นไหมหนังจะเป็นหนังนิ่มๆนะฮะแอร์แบ็กคู่หน้านะก็จะมีแอร์แบ็กเสากลาง2จุดเหมือนกันนะคันนี้แอร์แบ็กทั้งหมด4จุดนะฮะ หลังคาซันรูฟนี่ครับผมเปิดง่ายๆเลยครับ อย่างไรครับเปิดผ้าไปก่อน ผ้าเนี่ยสามารถเปิดได้ครึ่งนึงแล้วก็เปิดได้ยาว นะครับไปได้หมดเลยครับ เราเรียกว่าหลังคา panoramic roof ก็ได้นะแบบนี้ แล้วก็เปิด เป็นไฟฟ้านะ เนี่ย โอเคครับประมาณนี้ ถือว่าความสะอาดผมถือว่าให้ดีมากเลยครับ นี่ครับเก็บลงมา โอเคครับประมาณนี้นะอังคาซันรูฟ สภาพต่างๆก็ถือว่าดีเลยฮะคอนโซลนี่ หนังต่างๆไม่แตกไม่หักไม่ขาดนะจอก็จะเป็นจอ i-smart นะครับนี่เห็นไหมครับ ต่อ หลายอย่างมากจะมีกล้อง360องศารอบคันเนี่ยครับเห็นไหมด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังครบหมดเลยนะฮะ นี่กดตรงไหนไปได้หมดจะดูด้านหน้าด้านท้ายซ้ายขวา แล้วแต่ชอบครับผมนี่ก็มีอะไรบ้าง แผนที่อันนี้จะเป็นจอเนก็ใช้ได้นะ ต่อวิทยุต่างๆ touch screen ได้หมดนะครับผม หรือต่อเป็นตัว i-smart นี่คือสามารถใช้คำสั่งเสียงได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับใครชอบใช้แบบไหนนะครับผม ก็เล่นผ่านเครื่องเสียงจะเป็น USB Bluetooth ต่อได้เยอะมากๆนะครับใครชอบแบบไหนก็มาเลือกกดกันได้นะครับ แอร์ก็อุณหภูมิอยู่ตรงนี้นะครับนี่อุณหภูมิแอร์ความแรงต่างๆนี้อุณหภูมินะ นี่ประมาณนี้ ด้านหน้าก็เหมือนกันตัวหน้า home ของจอนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่มความแรงเปิดปิดแอร์นะครับ นี่ก็ความแรงแอร์นี่น้ำยาแอร์ตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีที่ต่อ USB นะครับผม2อันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปลั๊ก12 วัตต์อยู่ตรงนี้เอาไปชาร์จแบตหรือว่าต่อที่จุดบุหรี่ก็ได้นะครับ ตรงข้างๆของเกียร์เนี่ยจะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะเห็นไหมสวยงามมากเลยนะฮะ ตรงถุงเกียร์ก็คือเป็นถุงเดิมของเขานะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับคันนี้ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นที่วางแก้วนะครับแล้วก็ที่พักแขนก็จะมีที่ใส่ของด้วยนะฮะ ถือว่าออปชันเยอะมากนะครับพวงมาลัยของเขาก็จะเป็น multifunction สองฝั่งนะครับควบคุมสื่อฝั่งนี้นะนี่ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะ ฝั่งขวานี้ก็จะควบคุมตรงหน้าจอนะดูเรื่องของการแจ้งเตือนต่างๆการเข้าประวัติ service ต่างๆนะครับ การอีกกี่กิโลเมตรเข้า service เนี่ยมีบอกหมดเลยนะครับก็คำเตือนต่างๆนะครับผม โอเคฮะก็ถือว่าออปชั่นเต็มครับเป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆนะครับคันนี้นะครับออปชั่นเยอะนะครับสภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยครับรถใหม่เหมือนป้ายแดงนะครับแล้วก็ไมล์ 70,000 นี่คือไมล์แท้นะครับทางร้านเขาการันตีไมล์แท้นะครับผมแล้วก็ ราคาผมจะตั้งถูกกว่าตลาดหลายหมื่นนะครับผมราคาเท่าไหร่คอยติดตามนะครับคันนี้เลยครับ MGZS นะครับผม 1.5X Plus นะครับเป็นตัวท็อปที่สุดหลังคาซันรูฟนะฮะปี 2020-2022 นะคันนี้ผมขายราคาเพียงแค่ 529,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม หากสนใจซื้อทำยังไงครับหากซื้อสดนะครับและอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาบนเองใช่ไหมครับสามารถทำยังไงได้บ้างครับผมอย่างแรกเลยครับชำระเงินครบครับเราแชร์ location มาครับทางร้านมีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะครับเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดก็รับรถได้นะครับรีวิวต่างๆของทางโปรบ้านนี่มากมายแน่นอนนะฮะ เพื่อนๆที่เขาซื้อออนไลน์เขาก็จะรีวิวไว้ให้นะครับ สามารถดูการรีวิวของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมหากจากไฟแนนซ์นะครับโอนมัดจำจองเข้ามาครับทางร้านเราจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์โทรติดต่อเพื่อเซ็นเอกสารนะครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลแค่ไหนเจ้าที่เขาวิ่งไปได้หมดเลยฮะเซ็นเอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านนะครับผมถ้าไม่สะดวกมากับรถเองเราก็มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะครับผมซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวครับทางเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางงานโปรรถบ้านนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมแม็กนัมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆอยากได้รถคันไหนหรือว่าอยากได้ข้อมูลเสนอเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่าต้องการโทรด่วนโทรมาครับไลน์มาได้หมดเลยครับเราจะสะดวกเลยครับผมทางนั้นเรายินดีบริการให้นะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ